เป็นอีกหนึ่งดารานักร้องสาวสวยที่กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้ ความสวยของเธอนับวันจะมากขึ้นไปตามอายุสำหรับคุณแคทรียา อิงลิชที่เป็นทั้งนักร้องนักแสดงระดับนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิง ชีวิตของเธอเพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่าง แต่ใครจะรู้ว่าเธอผ่านอะไรมาบ้าง ก่อนอื่นไปรับฟังประวัติและเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการของเธอกันก่อนนะครับ คุณแคทรียา อิงลิช เธอเกิดเมื่อวันที่ สี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันอายุได้ สี่สิบเก้า ปี แล้วก็มีชื่อเล่นว่าแคท เธอเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ คุณแคทเธอเกิดที่ประเทศอังกฤษ พ่อเป็นคนอังกฤษ แม่เป็นคนไทย ตอนเป็นเด็กก็ได้ย้ายตามพ่อไปอยู่ในหลายประเทศ เพราะพ่อต้องทำงานในต่างประเทศ พอได้อายุ สิบสี่ ปี เธอก็ได้กลับมาเรียนต่อที่เมืองไทย หลังจากนั้นเธอก็เรียนหนังสือที่เมืองไทยจนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ คณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ แล้วก็ยังได้รับทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอีกด้วย แต่ในตอนนั้นคุณแคทเข้าวงการมาได้ระยะหนึ่ง แล้วก็กำลังมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก คุณแคทเธอก็เลยสละสิทธิ์ สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการของคุณแคทเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็คืองานแสดงเป็นตัวประกอบในมิวสิกวิดีโอของคุณเจเจตรินวัฒนศิลป์ในเพลงกองไว้ และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ได้แสดงมิวสิกวิดีโอเพลงรอรับได้เลยของคุณติ๊กชิโร่ แล้วก็เพลงขออภัยมือใหม่ของคุณเท่อุเทนพรหมินทร์ หลังจากนั้นเธอก็ได้มีผลงานการแสดงมิวสิกวิดีโออีกหลายเพลง จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ได้มีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ ผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในบทสมทบก็คือเรื่องอนึ่งคิดถึงพอสังเขป เรื่องที่สองในบทนางเอกก็คือเรื่องเฉิมแล้วก็ฉ่ำ แสดงคู่กับคุณติ๊กชิโร่ คุณแคทมีผลงานการแสดงภาพยนตร์เพียงสองเรื่องเท่านั้น ผลงานส่วนมากก็จะเน้นไปที่งานแสดงละครเป็นหลัก ผลงานการแสดงละครเรื่องแรกก็เริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็คือละครเรื่องคุณหญิงจอมแก่น หลังจากนั้นคุณแคทก็ได้มีผลงานการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็มีมากกว่า ห้าสิบ เรื่อง อย่างเช่นเรื่องข้าวเปลือก เรื่องนางบาป เรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้วเป็นต้น บทบาทที่ได้รับส่วนมากก็จะเป็นบทนางเอก ซึ่งบทนางเอกปัจจุบันนี้ ละครบางเรื่องคุณแคทเธอก็ยังคงรับบทนางเอกอยู่ แต่บางครั้งก็รับบทร้ายบ้างแต่ไม่มาก นอกจากนี้เธอก็ยังได้ออกผลงานเพลงไม่ต่ำกว่า สิบ อัลบั้ม แล้วก็มีผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธออีกหลายเพลง อย่างเช่นเพลงโอเคนะคะ เพลง Kitty Cat เป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมีงานคอนเสิร์ต งานแสดงซิทคอม งานพิธีกร เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่ง สำหรับปัจจุบันคุณแคทเธอก็ยังคงมีผลงานในวงการออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานร้องเพลง งานแสดงละคร งานพิธีกร แต่สำหรับชีวิตคู่คุณแคทสถานะยังโสด หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคุณแคทเธอทั้งสวยทั้งเก่ง แต่ทำไมถึงไม่มีแฟน เรื่องนี้มีที่มาที่ไป ซึ่งคุณแคทก็เล่าเอาไว้ในรายการหนึ่งว่า สาเหตุที่ไม่ยอมแต่งงานก็เพราะว่าเธอเข็ดขยาดในเรื่องของความรัก เพราะเจอแต่ผู้ชายเจ้าชู้ ความรักครั้งแรกกับพระเอกมาจีบ พอเริ่มชอบ แต่เขาก็ไปจีบอีกคนก็เลยเลิก คนต่อมาก็เป็นนักร้องดังแล้วก็มีข่าวออกมาด้วย คนนี้คบกันได้ระยะหนึ่ง แต่ก็มีเหตุให้ต้องเดินออกมา แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกันอีกเลยนานถึง สิบห้า ปี จนเขาแต่งงานมีครอบครัว แล้วก็ได้มาร่วมงานกันตอนนี้ก็สนิทกับภรรยาของเขา มาถึงคนล่าสุด คนนี้ก็คบกันได้ประมาณ ห้า ปี แล้วเขาก็ไปมีโลกใบที่สอง ซึ่งคุณแคทเธอก็บอกอีกว่า เพิ่งคบกันได้เพียงหนึ่งปี ก็รู้ว่าเขาไปมีอีกคนหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นคนรู้จักพี่น้องเพื่อนก็เตือน แต่เธอก็บอกว่าต้องทนเอาเพราะรักเขา เป็นอยู่อย่างนี้ประมาณ สี่ ปี รวมระยะเวลาที่คบกันก็ประมาณ ห้า ปี สาเหตุที่คุณแคทได้เดินออกมาก็เพราะว่าเขาไม่ให้เกียรติคุณแคท คิดจะว่าอะไร คิดจะทำอะไรก็ทำเลยทั้งต่อหน้าคนอื่นและต่อหน้าคุณแคท แล้วก็ยังไปทำลับหลังเราอีก และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรานั้นต้องเดินออกจากชีวิตของผู้ชายคนนี้ ซึ่งคุณแคทเธอยังเล่าอีกว่าตัวของเธอเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เป็นมาประมาณ สิบ ปี พอรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เธอเองก็รักษาตัวเองมาโดยตลอด แต่ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา เธอเองก็ต้องเจอปัญหาต่างๆมากมาย หนักสุดก็คือเวลาถ่ายทำละคร เพราะต้องแสดงอารมณ์หนักๆ พอถ่ายละครเสร็จก็กลับมาบ้าน ภาพในละครมันยังฝังหัวตัวเราอยู่ เราก็เกิดความเครียด บางครั้งเครียดถึงขั้นเอาหัวไปโขกกับเตียง มันเหมือนกับว่าเรารู้สึกเจ็บจากข้างใน แต่ไม่รู้จะระบายออกมาอย่างไร มันเคี่ยวตัวเอง มันเจ็บปวดไม่รู้จะระบายยังไง ก็เอาหัวโขกกับเตียงโป้งเดียว โอเค ฉันเจ็บดีจัง แต่ละคนก็จะมีวิธีที่ระบายต่างออกไป ก็ไม่ได้แนะนำว่าทุกคนต้องทำแบบนี้นะ แต่มันก็ผ่านมาแล้วสติสำคัญมาก ซึ่งปัจจุบันนี้อาการป่วยซึมเศร้าของคุณแคทก็หายเป็นปกติดีแล้วนะครับ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวของคุณแคทรียา อิงลิช ดารานักร้องชื่อดังในอดีตที่หลายๆคนชื่นชอบในผลงานของเธอกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ